คอลัมน์ทรรศนะ สิ่งที่หยั่งรากอยู่ในอุปนิสัยของสมเด็จฮวยเซ็ง ผู้นำกัมพูชาอย่างสมเด็จฮวยเซ็งนั้นน่าจะมีรสนิยมคล้ายๆกับผู้นำประเทศมหาอำนาจสูงสุดอย่างคุณพ่ออเมริกาอยู่พอสมควรเหมือนกัน แม้ว่าห้องนอนของทรัมบ้าอาจไม่ได้ออกไปทางสีชมพูแจ๋แบบห้องที่คุณพี่โทนี่หรือคุณน้องปูยิ่งลักษณ์เคยอาศัยนอนตอนเผ่นออกทางช่องทางธรรมชาติหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่ แต่ในแง่ของการชอบเล่นโซเชียลหรือชอบโพสต์โน่นโพสต์นี่แบบแทบจะ3เวลาหลังอาหารชนิดผู้นำประเทศพี่เบิ้มแห่งลาตินอเมริกาประธานาธิบดี Luiz Inacio Lula da Silva ท่านถึงกับต้องออกมาเตือนผู้นำอเมริกาว่าน่าจะหันไปใช้เวลาบริหารชาติบ้านเมืองมากกว่าหมกมุ่นอยู่กับการจิ้มไปจิ้มมาแบบพวกเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลาย นอกเหนือไปจากนั้นลีลาในการโพสต์โน่นโพสต์นี่ของผู้นำทั้งสองก็น่าจะเป็นไปในทิศทางคล้ายๆกันหรือมีลักษณะแทบไม่ต่างไปจากกันมากมายสักเท่าไหร่ คือหนักไปทางเอามันเข้าว่า จริงไม่จริงโม้ไม่โม้ได้เรื่องไม่ได้เรื่องสัมมาวาจาหรือมิจฉาวาจาอันนั้นดูจะไม่ถือเป็นเรื่องสลักสำคัญแต่อย่างใด ไม่เช่นนั้นคงไม่ถึงกับต้องเพ้อไว้แบบชนิดเป็นเรื่องเป็นราวว่าตัวเองและลูกชายบุญธรรม ผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัมพูชาทุกวันนี้กำลังถูกวางแผนลอบสังหารโดยฝีมือของกองทัพไทยเอาเลยถึงขั้นนั้น ด้วยลักษณะลีลาเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยที่ดันไปมีเรื่องกับเขมรนับตั้งแต่การโทรศัพท์ของท่านนายกคุณหลานอุ๊งอิ๊งไปหาอังเคิลเป็นต้นมา เลยหนีไม่พ้นต้องปวดเศียรเวียนเกล้าไปตามๆกัน ไม่ว่าตั้งแต่ระดับกระทรวงต่างประเทศกองทัพ ไปยันถึงปุถุชนคนธรรมดา เมื่อเจอเข้ากับการโพสต์โน่นโพสต์นี่ของสมเด็จฮวยเซ็งชนิดแทบไม่เว้นในแต่ละวัน หรือต้องตกอยู่ในอาการแบบเดียวกับที่สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกบ้านเราท่านได้ทรงปรารภเอาไว้ในพระคติธรรมเมื่อช่วงวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมานั่นแหละว่า ท่ามกลางสถานการณ์เทคโนโลยีการสื่อสารอันรุดหน้าอย่างรวดเร็ว ความสงบสุขในโลกกลับถดถอยเสื่อมทรามลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะทุกคนต้องจำทนอยู่ในวังวนแห่งความรู้สึกชิงชังกล้าวร้าวและตึงเครียดโดยเหตุที่เสพคุ้นอยู่กับข้อมูลเท็จการส่อเสียดคำหยาบคายและความเพ้อเจ้อจนกระทบกระเทือนสุขภาพจิตอะไรประมาณนั้น แต่จะไปปิดปากตบปากหรือโดดข้ามไปทำอะไรต่อมิอะไรกับสมเด็จฮวยเซ็งถึงประเทศกัมพูชานั้นย่อมเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแน่ๆแถมความรุดหน้าก้าวหน้าก้าวไกลของเทคโนโลยีชนิดนี้มันยังเป็นตัวเอื้ออำนวยให้สามารถทำสิ่งที่ว่าได้แบบคล่องเนื้อคล่องตัวเป็นอย่างยิ่ง การต้องเจอกับข้อมูลเท็จการส่อเสียดความเพ้อเจ้อหรือกระทั่งความหยาบคายในบางครั้งบางคราของผู้นำกัมพูชาตลอดไปจนบรรดาชาวเขมรที่ถูกปลุกถูกปั่นให้คลั่งชาติ ไม่ต่างไปจากประเทศไทยหรือเผลอๆอาจหนักกว่าด้วยซ้ำ เลยกลายเป็นข้อเท็จจริงที่มิอาจหลีกเลี่ยงและปฏิเสธ ส่วนใครจะคลั่งกว่าไม่คลั่งกว่าอันนั้นคงต้องขึ้นอยู่กับรสนิยมของใครของมันที่ต้องไปวัดตัดสินกันเอาเอง เพราะเรื่องของความรักชาติกับคลั่งชาตินั้นมันออกจะหาเส้นแบ่งออกจากกันและกันได้ลำบาก เนื่องจากแต่ละคนแต่ละเผ่าแต่ละพันธุ์ล้วนแล้วแต่มีชาติไปด้วยกันทั้งนั้น หรือล้วนแต่ยึดมั่นถือมั่นอยู่กับสิ่งสมมุติเหล่านี้มาโดยตลอด ดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่ต้องตกอยู่ในวังวนแห่งความชิงชังก้าวร้าวและตึงเครียด จนกระทบกระเทือนไปถึงสุขภาพจิตหรืออาจต้องกลายเป็นโรคจิตเอาง่ายๆ ก็คงต้องลองหัดนึกหัดคิดแบบที่สมเด็จพระสังฆราชท่านทรงสรุปไว้แบบชัดเจนตรงไปตรงมานั่นแหละว่า เมื่อใดที่บุคคลใดพูดหรือเขียนเป็นคำเท็จคำส่อเสียดคำหยาบคายและคำเพ้อเจ้อไม่ว่าในช่องทางใดหรือวาระโอกาสใดเมื่อนั้นคือการอวดความทรุดโทรมต่ำช้าที่หยั่งรากอยู่ในความสืบเนื่องแห่งอุปนิสัยของบุคคลนั้นๆอันนับว่าน่าอับอายมากกว่าที่จะนำมาอวดแสดงกัน และนั่นก็น่าจะพอทำให้เข้าใจได้ถึงอุปนิสัยวาสนาของผู้นำกัมพูชาอย่างสมเด็จฮวยเซ็งว่าเป็นคนแบบไหนชนิดไหนน่าคบไม่น่าคบ น่าเคารพไม่น่าเคารพ น่าจะยอมตายยอมทิ้งศพให้เน่าเหม็นโดยไม่คิดนำมากลบฝังต่อผู้นำที่มีลักษณะเช่นนี้หรือไม่อย่างไร อย่างไรก็ตามอย่างที่ว่าเอาไว้แล้วนั่นแหละว่า ด้วยเหตุเพราะประเทศไทยแลนด์แดนสยามของหมู่เฮาทั้งหลาย ย่อมมิอาจยกประเทศหนีไปจากความใกล้ชิดติดพันกับพรมแดนเขตแดนของประเทศเคลมโบเดียได้เลย มีแต่ต้องกล้ำกลืนฝืนทนมาตั้งแต่ยุคพระยาละแวกโน่นแหละ ยิ่งเมื่อต้องเจอกับผู้นำประเทศอย่างประเภทสมเด็จฮวยเซ็งด้วยแล้ว ที่มีความทรุดโทรมต่ำช้ายังรากอยู่ในความสืบเนื่องแห่งอุปนิสัยอันสะท้อนให้เห็นได้โดยชัดเจนจากการโพสต์โน่นโพสต์นี่ในโลกโซเชียลมีเดียแต่ละครั้งแต่ละครา ก็คงมีแต่ต้องพยายามทำใจให้หนักแน่นมั่นคงเข้าไว้ ยึดความถูกต้องเป็นธรรมหรือยึดธรรมะเป็นพื้นฐานอย่าถึงกับเปรี้ยวมือเปรี้ยวตีนจนเกินไปเพราะลึกๆยิ่งไปกว่านั้นโดยสีสันบรรยากาศของโลกช่วงหลังๆนี้มันน่าจะมีจุดหมายอะไรบางอย่างมากไปกว่าการกระทบกระทั่งระหว่างประเทศทั้งสองเผลอๆอาจมุ่งหวังไปถึงขั้นคิดจะให้อาเซียนทั้งอาเซียนพินาศยับเยินเอาเลยก็เป็นได้ โดยเฉพาะเมื่อช้างสารชนกันขึ้นมาเมื่อไหร่บรรดาหญ้าแพรกทั้งหลายย่อมมีแต่ต้องแหลกลานไปเป็นธรรมดา